ตอนนี้ผู้ปฏิบัติก็เริ่มทยอยมาแล้วครับ เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าแล้ว ลมก็ค่อนข้างแรงมากเลย ช่วงกลางวันอากาศยังร้อนอยู่ ครั้งนี้เนี่ยผมเป็นธรรมบริกรเพียงคนเดียวครับ เป็นทั้งผู้จัดการและก็ธรรมบริกรหนึ่งตำแหน่งครับผม ฝ่ายหญิงก็มาช่วยบ้างครับ ดีจังเลย เบาแรงไปบางเรื่อง คราวนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ถามว่าไหวไหมลุง คนเดียว ก็เลยบอกไปว่าไหว แต่ขอกระทิงแดง2 ขวด เจ้าหน้าที่แกก็บอกว่าเอาจริงเหรอลุงบอกเปล่าพูดเล่นครับผม ในข้อนี้เนี่ยเมื่อคืนประชุมท่านอาจารย์ก็ให้คำแนะนำดีครับ อาจารย์บอกว่าก็ให้ทำไปแบบสบายๆ อย่าไป ทำร้ายตัวเอง อย่าไปทำให้ตัวเองนั้นแย่นะครับผม เพราะว่าการที่เราทำงานจนเครียดไปเนี่ยมันก็เหมือนกับเราทำร้ายตัวเราเอง แล้วก็การเป็นธรรมบริกรนั้นต้องรู้สึกดี เพราะถ้าเราไม่รู้สึกดีแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะมาเป็นธรรมบริกร แล้วก็ เวลามี ผู้ปฏิบัติเนี่ย ทำผิดกฎเราก็จงยิ้มแย้มนะครับ เข้าไปเตือนเขา ด้วยเรียกได้ว่าแบบมีใจที่ เมตตาปราณีแล้วก็ความปรารถนาดีครับ แต่ถ้าเขายังทำผิดบ่อยครั้งก็ให้แจ้งอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์จะพูดคุยเอง สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่า เราเนี่ยอาจจะ ได้รับการแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีจากผู้ที่มาปฏิบัติ อาจารย์ก็บอกว่าขอให้เรานั้นเนี่ย คิดเสียว่า ตอนนั้นเนี่ยเขากำลังมีความทุกข์อยู่ เขาจึงได้แสดงพฤติกรรมไม่ดีกับเราแบบนั้น เราก็จงยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ มีเมตตา วางใจให้เป็นอุเบกขาครับผม เพราะถ้าเขาไม่มีความทุกข์เขาก็จะไม่แสดงพฤติกรรมกับเราแบบนั้นครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เรามาเป็นธรรมบริกรเนี่ย ถ้าเราไม่รู้สึกดีแล้วอย่างที่กล่าวมาก็คือเราไม่ควรที่จะมาทำงานนี้ครับ และถ้าใครมี ใครก็แล้วแต่ที่เป็นผู้ปฏิบัติเนี่ย ทำผิดกฎ เราก็ไม่สมควรที่จะทำผิดกฎด้วยครับผม เราควรที่จะเป็นแบบอย่างที่ดี เราควรที่จะมีความ เมตตาปราณีแล้วก็มีความเป็นอุเบกขาครับผม เพื่อให้ผู้ที่มาปฏิบัตินั้นเนี่ย ได้รับสิ่งที่ดีกลับไปครับ ดังนั้น ขอฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เวลามาเป็นธรรมบริกร อาจจะต้องพบเจอกับ การ แสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีของผู้ที่มาปฏิบัติ ผมเองผมก็เคยโดนครับ เรียกได้ว่าเรียกผมออกไปต่อว่า กลางสายฝนเลย แล้วก็บอกว่าไม่ต้องมาเตือนเขาอีกนะอะไรเงี้ย ผมก็ยกมือไหว้ขอโทษอย่างเดียวครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ เพื่อให้เขานั้นเนี่ย ได้ปฏิบัติธรรมอย่างไม่มีปฏิฆะครับ อย่างสบายใจ อาจารย์บอกไว้ว่าบางครั้งเราก็อย่าไป เตือนเขาหรือไปอะไรเขามากจนกระทั่งเขามีปฏิฆะ คราวนี้เนี่ย คอร์สที่ผมโดนผู้มาปฏิบัติเนี่ยครับต่อว่าแล้วก็ เรียกเลยว่าไม่ต้องมาเตือนฉันอีกแล้วนะสารพัดเลยครับ บางครั้งเขามาช้ามาไปเข้า นั่ง group sitting ช้าเนี่ยไปตามบางครั้งก็มองด้วยหางตา <laughs> ที่ไม่ดีเลย จนกระทั่งวันสุดท้ายครับหลังแผ่เมตตาเสร็จเขาเดินมายกมือขอโทษผม ซึ่งผมก็ไม่ได้พูดอะไรเลยครับผมได้แต่ยกมือไหว้ต่อไป ทั้งๆที่ใจเราเนี่ยอยากจะพูดอะไรมากมายเลย แต่ธรรมะมันพูดแทนผมหมดแล้วครับผม ขอเป็นกำลังใจให้กับธรรมะบริกรมือใหม่มือเก่าทุกคนนะครับจะต้องพบเจอเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดที่เราไม่พึงประสงค์ที่เราไม่ปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนเป็นบททดสอบตัวเราครับ การมาเป็นธรรมะบริกรก็คือสนามเล็กๆที่เรานั้นจะได้ทดลองใช้วิชาความรู้ต่างๆที่เราได้อบรมวิปัสสนามาแล้วครับผม และไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่าง มันก็คือการพัฒนาตัวเราเองครับผม